เอาละครับเด็กๆของเราเข้าไปจับตำแหน่งแล้วนะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้นะครับมีความตั้งใจกันแค่ไหนครับ น้องกิ๊ฟตั้งใจแค่ไหนเอ่ย
ตั้งใจ1,100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เปอร์เซ็นต์แตกครับเอาละครับกิ๊ฟพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
มาดูพี่เกกันบ้างครับความพร้อมเป็นไงบ้างครับเอ๊ะออกย้อนศรหรือเปล่าอ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ซ้อมๆกันไปเลยนะครับ ซ้อมๆกันไปแล้วก็ติดตามกันไปเลยว่าในวันนี้เป็นยังไงนะครับ ส่วนคุณตาก็จะดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆเหมือนเดิมเช่นเคย โอเคไปตามเด็กๆกันเลยได้เลยครับผม สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Taaya Rerun คลิปแบบ real เพียวดิบด้นสด no script นะครับวันนี้จะมาสอนเด็กๆในเพลงของเพลงสรรเสริญพระบารมี ทั้งพี่เกตและน้องกิฟ พี่เกตก็คือ กีตาร์เมโลดี้ เล่นเมโลดี้แต่ในส่วนของน้องเกตเขาจะเล่น คีย์บอร์ดนะครับแต่จะเป็นโน้ตตัวเดียวกันเอาละครับมาพบกับเด็กๆทั้งสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนักเรียนของเราทางนี้ค่ะอย่ามั่วค่ะอย่าตึมอย่าหาตึมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนของเรานะครับ เอาละ เราจะเล่นเพลงอะไรกัน
เราจะมือสรรเสริญพระบารมี
สรรเสริญพระบารมีนะครับ
แล้วก็เพลงหมูเด้งแล้วก็เพลง
อ๋อหมูเด้งยังเหรอค่ะ
แล้วก็
อ้าว
หมูเด้งหมูเด้ง
เพลงใหญ่เล่ม
เข้าประจำตำแหน่งค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวให้เด็กๆประจำตำแหน่งนะครับ ในช่อง Taaya Rerun วันนี้เราจะอยู่ในสตูดิโอของเรานะครับ
นี่คือสตูดิโอเหรอ
นี่เป็นสตูดิโอถ่ายทำของเราในช่อง Taaya Rerun
คลิปหลับแล้ว
เพราะฉะนั้น เราเตรียมตัวติดตามเด็กๆและไปรับชมผลงานในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรกันได้เลยนะครับ กับช่อง Taaya Rerun เอาละครับเด็กๆของเราเข้าประจำตำแหน่งแล้วนะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้นะครับมีความตั้งใจกันแค่ไหนครับ น้องกิฟตั้งใจแค่ไหนเคย
ตั้งใจ1,100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เปอร์เซ็นต์แตกครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ กีฟพร้อมแล้ว มาดูพี่เก๊กันบ้างครับความพร้อมเป็นไงบ้างครับเอ๊ะออกย้อนศรหรือเปล่า
เดี๋ยว
อ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ซ้อมๆกันไปได้เลยนะครับ
มันหยุดก่อนอ่ะ
ซ้อมๆกันไปแล้วก็
ซ้อมค่ะ
ติดตามกันไปเลยว่าในวันนี้เป็นยังไงนะครับ ส่วนคุณตาก็จะดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆเหมือนเดิมเช่นเคย โอเคไปตามเด็กๆกันได้เลยครับผม วันนี้ซ้อมเพลงสรรเสริญพระบารมีกันนะครับ เข้าสู่ การให้ตามก่อนในส่วนของ อีก 20 นาทีต่อไปก็คือจะไม่ให้ ดูโน้ตแล้วแต่จะให้จังหวะ ดูท่านั่งนะครับสุภาพมากเลย ทำทุกอย่างพร้อมกันครับ ทั้งสอน ทั้งดูทีวี อันนี้ในส่วนของเรื่องของกีตาร์นะครับกีตาร์เมโลดี้ ส่วนอีกคนหนึ่ง น้องกีฟก็จะอยู่ในส่วนของเรื่องของคีย์บอร์ด อันนี้เพิ่งให้เริ่มเพลงสรรเสริญวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะตะคุกตะกักนิดนึง ในส่วนของโน้ตเพลง จะเป็นโน้ตเดียวกันกับ พี่เกต นะครับจะต่อเนื่องประมาณอย่างนี้ ก็คือไม่ได้มากมายวันหนึ่งก็คือจะให้เรียนแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง และหลังจากนั้นพวกเธอก็จะไปเล่นเกมตามประสา เด็กน้อย ในส่วนของห้องสตูดิโอ Taaya Rerun ก็จะประมาณนี้แหละ ในหนึ่งห้องเราทำไปทุกอย่าง ส่วนด้านไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะ ทำงานโต๊ะนู่นโต๊ะนี่ของพวกเรา
เดี๋ยว
ซ้อมไปเรื่อยๆค่ะซ้อมจนชำนาญนะ ดูพี่เกสเขายังซ้อมแบบ 3-4 รอบ 4-5 รอบจนชำนาญจนไม่ต้องดูโน้ตนะ ดูทำหน้านะครับ หันหน้าหนีเลยนะครับเมื่อกี้ทำหน้าลิงใส่นะครับ ก็จะให้ฟังเพลงที่เล่นซ้อมบรรเลงกันด้วยนะครับ การพูดอาจจะน้อยลง เพราะว่าต้องการให้ น้องๆเด็กๆมีสมาธินะครับ ฝากถึงน้องอามูนี่ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้พี่เกตพี่กีฟด้วยนะครับ คิดถึงอามูนี่นะครับ ปิดเทอมแล้วยังไม่ได้คุยกับอามูนี่เลย น้องอามูนี่เขาอยู่ที่โคราชนะครับ โคราชหรือนครราชสีมา
เดี๋ยวก็ไปหาแล้วนี่
อ๋อใช่ครับ เดี๋ยวสงกรานต์ก็ไปหาอามูนี่นะครับ ท่องด้วยนะครับ ท่องเป็นตัวโน้ตด้วยนะ เยี่ยมครับ ต่อไปครับก็ซ้อมจนชำนาญครับ ถึงจะเสร็จแล้วก็คือเริ่มซ้อมใหม่จนชำนาญ ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่เก่งนะ ต้องซ้อมให้ชำนาญ กลับมาที่ กีตาร์เมโลดี้ ย้อนแสงหรือเปล่าวะ ของพี่เกตอาจจะย้อนแสงนะ ส่วนคุณตาก็มองที่จอทีวี เพราะคุณตาเป็นคนสอน <laughs> คุณตาให้การบ้านและคุณตาก็นั่งดู ก็อย่าลืมนะครับว่าคลิปของเราจะเป็นแบบแนวเรียวเพียวดิบด้นสด no script วันไหนมาให้ทำอะไรก็ไปอย่างนั้นเลย เราจะไม่มานั่งสนใจว่าจะต้องมานั่งเตรียมการนู่นนี่นั่นไม่ครับ ด้นสดสดครับ ดิบดิบ อย่างของพี่เกดนี่เขาเริ่มชำนาญแล้วนะครับ ความผิดพลาดเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะคว่ำโน้ตลง แต่จะให้เสียงของจังหวะโน้ตมา เพื่อความชำนาญ teacher คุณตาไม่ได้ดุไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าต้องการให้
เหรอ
มีคำว่าเหลือเลยต้องการให้เด็กๆมีความชำนาญมากที่สุด แล้วก็จดจำได้มากที่สุดนะครับ นะของพี่เกดเข้าไปรอบใหม่ละ
1 2 3 4
เสียงน่าจะคมชัดนะครับ เสียงกีตาร์เมโลดี้ที่ว่าออกมาน่าจะชัดนะ สมาธิค่อนข้างจะเริ่มดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตามมาดูน้องกิฟกันบ้างครับ จะเห็นว่าวันว่างๆก็จะแต่งตัวเซ็กซี่นิดนึงนะครับอยู่บ้าน ไปครับ เสียงคีย์บอร์ดของเราก็จะประมาณนี้เหมือนกัน อาจจะได้ยินเสียงแทรกของกีตาร์เมโลดี้ของพี่เกตเข้ามาปะปนบ้าง เพราะเราเรียนในห้องเดียวกัน หรือว่าสตูดิโอของ Taaya Rerun ของเรานะครับ นางเอกของเราวันนี้ก็พี่เกตน้องกีฟ แสดงในคนละบทบาทนะครับ หลังจากคล่องกันแล้วเราก็จะให้เล่นพร้อมๆกันในเพลงเดียวกัน โดยใช้โน้ตตัวเดียวนะครับ เรื่องของความผิดพลาดมันต้องมีบ้าง เพราะวันนี้เพิ่งเริ่มวันแรก มีตุ้งมีติ้งอะไรไม่ผิดนิดนึง หน้าตาเธอจริงจังมากเลยเห็นไหมครับ เหมือนกับโกรธใครมาไม่รู้ มีรอยยิ้มนิดๆ
ไม่นิด
เอาไม่นิดด้วย ตามสไตล์ของ Taaya Rerun ครับ คลิปของเราต้องเรียวเพียวดิบด้นสด no script เท่านั้น ไม่ทันไม่เป็นไรครับ ก็ซ้อมรอบต่อไป ซ้อมแล้วก็จงจำให้เกิดความชำนาญเนาะ นี่นะครับเพลงก็คือโน้ตเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ เขาจะไปต่อแล้วครับ ชี้ไปต่อแล้วนะครับ ผิดนิดนึงครับไม่เป็นไรแน่นอนต้องผิดได้ ซ้อมรอบต่อไปก็จะไม่เกิดความผิดพลาดเพราะว่า ผิดคือครู แต่เด็กของเรานี่ครูจะเยอะเหลือเกินนะครับคุณครูเยอะมาก กลับมาตามที่พี่เกสกันต่อนะครับ จะเริ่มสรรเสริญแล้วครับ ไปครับสรรเสริญพระบารมี อุปกรณ์การเรียนของเราก็ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ iPad คนละเครื่องสำหรับในการดูโน้ต ทุกวันนี้เราไม่ต้องใช้แบบเป็น paper เป็นโน้ต โน้ตทุกวันนี้สามารถเปิดดูใน iPad ได้ หรือว่าจะโหลด จาก Google หา เพลงต่างๆได้เลยนะครับ เด็กสมัยนี้มันเขาเรียกว่ายุคเทคโนโลยีแบบค่อนข้างจะ ระบบ IT มันก้าวไกล รวมไปถึงระบบ AI ต่างๆ เพราะฉะนั้น เรื่องการเรียนการสื่อสารทุกวันนี้ค่อนข้างจะ ทันสมัย แม้แต่ในช่วงของโควิด เด็กๆก็ยังสามารถเรียนออนไลน์กันได้นะครับ มันไม่เหมือนสมัยเก่าสมัยก่อนเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วอะไรอย่างนั้น 20 ปีนี้ถือว่าน้อยๆนะครับ มาดูเนี่ย อุปกรณ์สมัยเก่าเป็น paper ที่เราใช้สอนเนี่ย คุณตาก็จะใช้ประมาณอย่างเนี้ยสอนเด็กๆเป็น paper เขียนให้อะไรให้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของเด็กๆเขานะครับ พี่เกตค่อนข้างจะชำนาญไปแล้วสบายใจได้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวอีกสัก5 นาที 10 นาทีก็สามารถ คว่ำหรือว่าปิด iPad เธอก็คงจะเล่นได้เลย เดี๋ยวไปตามน้องกีฟกันนะครับ ว่าจะไป ที่น้องกีฟพอดีน้องกีฟขอไปเข้าห้องน้ำ เพราะฉะนั้นก็เลยในช่วงนี้ก็ พี่เกตอาจจะเจ็บนิ้วนิดหน่อยก็เลยกลับมาคุยกัน
พักสักครู่
พักสักครู่หมายความว่าเมื่อกี้ที่หนูลองมองว่าอะไรนะ เมื่อกี้เฉลี่ยเนี่ยเล่น10รอบแต่หนูเล่นไปแค่8รอบ เพราะฉะนั้น8รอบเนี่ย ที่คุณตาดูมันประมาณ5นาที5นาทีจะเท่ากับประมาณ8รอบ เอาละทีนี้ พี่เกตเจ็บนิ้วก็ถูนิ้วพักสักแป๊บหนึ่งนาที2นาทีไป ตอนนี้ น้องกิฟกลับมาจากไปปัสสาวะที่ห้องน้ำส่วนตัวแล้ว เดี๋ยวมาตาม น้องกิฟกันนะครับ เอาละจะกลับมาที่น้องกิฟกันแล้วนะครับจะเริ่มแล้วน้องกิฟไปพร้อมได้เลยไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ให้น้องกิฟโชว์ ความผิดพลาดไม่ใช่ปัญหานะครับ เสียงคมชัดนะ ผิดก็คือผิดไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มวันนี้เองเพลงสรรเสริญบารมีของน้องกีฟ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดก็ต้องมีบ้างอย่างที่บอกไป เสียงกีตาร์พี่เกตตามมาแล้วครับเพราะว่าพี่เกตกำลังห้าวว่าจะต้องได้วันนี้ จังหวะด้วยค่ะน้องกีฟจังหวะต้องมา ก็คือตามภาษาเด็กๆนะครับป.4 กำลังจะขึ้นป.4 อีกคนหนึ่ง น้องกีฟขึ้นป.4 พี่เกตขึ้นป.5 เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในวัย9ขวบ10ขวบอะไรประมาณนั้น ก็คือไม่ได้เรียนมาตั้งแต่เด็กขนาดนั้น จะได้ไม่ได้อัจฉริยะหรือว่าเก่งอะไรขนาดนั้น อันนี้คือเป็นการเรียนรู้เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์แล้วก็ คือมีความรู้ในเรื่องของดนตรีติดตัวไป ถือว่าเป็นงานอดิเรกประจำวันอะไรไปด้วยมันก็โอเคกว่า ดีกว่าที่ว่าเล่นเกมไปทุกวันทุกวันก็คือเล่นเกมอยู่นั่นแหละแต่ว่า อะไรนะ ก็คือมาเรียนสักวันละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงในช่วงปิดเทอม เปิดเทอมก็อยู่โรงเรียนก็เรียนวันละ2ชั่วโมงใช่ไหม อยู่โรงเรียนก็เรียนอะไรนะจันทร์อังคารพุธหรือเปล่า อยู่โรงเรียนเขาก็เรียนเรียนพิเศษตอนเย็นเลิกเรียนนะก็เรียน จันทร์อังคารพุธ3วันวันละ2ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการเรียนอยู่กับ teacher คุณตาที่ในสตูดิโอของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าใหญ่นะเพราะวันละครึ่งชั่วโมงเอง แต่เราก็ไม่ได้จบแค่ คือมันก็ไปหลายเพลงนะแล้วก็เดี๋ยว พอเริ่มคล่องอะไรหลายๆเพลงเราก็จะมาทบทวนแบบ เล่นได้สมมติว่าเล่นได้10เพลงแล้วก็มาทบทวนกันว่า10เพลงที่เล่นเป็นยังไงก็มานั่งเริ่มต้นกันใหม่อะไรประมาณอย่างนั้น ก็เดี๋ยวให้น้องกิฟเขาฝึกความชำนาญของเขาตรงนี้ไปก่อน เพราะตอนนี้พี่เกตเขา มาจับกีตาร์ขึ้นมาละ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับแล้วผมจะลองให้เล่น พร้อมกันทั้งสองคนจะเป็นเสียงทั้งคีย์บอร์ดและเมโลดี้มาพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอให้ เด็กๆเขาซ้อมอีกสัก 2-3 รอบเพื่อความชำนาญแล้วเราก็จะมา ลองดูว่าทั้งพี่เกณฑ์น้องกิฟเล่นพร้อมกัน มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกัน ขอเวลาสักครู่หนึ่งให้เขาซ้อมกันก่อน
กินวันละเม็ดเหรอ
ในช่วงเบรก เขากินลูกอมกันเฉยเลย กินเรียกว่านะไข่ขี้เกียจ
ไข่จิ้งจก
โอเค อันนี้เราแอบเข้ามาเสริมระหว่างก่อนจะเล่นพร้อมกันนะครับเพราะว่า เด็กๆเขาขอเบรกแป๊บหนึ่งเขาเติมพลังเนื่องจากว่า
เติมพลัง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องประมาณอย่างนั้นนะครับ
กองทัพเดินได้
ก็เลยถือโอกาสขออนุญาตเอาภาพในการเบรกของเขานี่มาเสริม เรื่อง ลูกบิดกีตาร์นะคุณตาพยายามสอนนิดนึงมันก็คือทำให้สายเพี้ยนนะเราต้องจำ สังเกตไหมนักดนตรีเขาจะไม่วางให้ลูกบิดมันไปโดนหรืออะไรสัมผัสอะไร อันนี้ให้เป็นความรู้ไว้ไม่ได้ดุ ก็ให้เบรกอมสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวพอน้องเขาพร้อม
พี่กิ๊กก็วางไว้อย่างนี้ดิงาน
พอน้องๆเขาพร้อมกันแล้วเราเดี๋ยวมาดูนี่นะครับ
เอาหัวตั้งไว้นู่นอ่ะ
คว่ำหน้าสิง่ายๆคว่ำหน้าลง ลูกบิดมันก็จะไม่โดนเห็นไหม
อ๋ออันนี้ยื่นออกไปสิ
เรา ดู กิริยาบถเขาเรียกอิริยาบถในการพักผ่อนของเขากันสักครู่หนึ่ง แล้วก็ คุณตาให้ deadline เขาว่า บ่าย 2:40 น.ความพร้อมในการที่เขาจะ เล่นพร้อมๆกันสรรเสริญพระบารมีโน้ตเดียวกันคนหนึ่งคีย์บอร์ดคนหนึ่งกีตาร์พร้อมกัน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตรออีกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ ขอเบรกก่อน อ้าวกลับมาเข้าซ้อมอีกคนละ3รอบเล่นพร้อมกันเร็ว
กิฟต้องเล่นหนึ่งคลิปเลยแล้วก็อีกหนึ่งเพลง จริง
เราจะเอาจริงกันแล้วจริงๆนะเนี่ยพวกเราไม่ใช่เล่นๆนะ
โอ้โหเล่นตอนเนี้ย โอ้ขึ้นจมูกเลยอ่ะ
อันนี้ยังไม่พร้อมนะขออีกสัก 2-3 นาทีแล้วจะเอาพร้อม ใกล้แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมาเจอกันจริงๆนะเจอจริงๆแล้วเพราะว่าจริงหลายรอบแล้ว ต้องขอโทษกับความไม่จริง ให้เล่นกันอีกนิดๆหน่อยๆแล้วเอาจริงๆนะครับ รอเจอกัน รอบนี้แค่ซ้อมนะครับถ่ายแบบ sample เพราะว่าเรากำลังหาวิธีแบบดู iPad เครื่องเดียวกันเพื่อความพร้อมมันจะได้ตรงกัน เพราะฉะนั้น อันนี้ให้ซ้อมพอซ้อมเสร็จปุ๊บเราจะเอาจริงเลยทีนี้ เดี๋ยวมาติดตามตอนจริงเต็มเพลงบริบูรณ์นะครับ
1 2 3 4
อุ้ยดังก๊อกเลย
เอาแล้วนะครับ
เพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฟังก่อนฟังก่อน
เดี๋ยวรอบนี้จะมาแบบ
ค่าน้ำนม
เอาจริงให้เห็นแล้ว อย่าเพิ่งไปค่าน้ำนมเลยเอาสรรเสริญก่อนมาอัน
มาเองอ่ะ
ค่าน้ำนม
นี้จะแบบพร้อมกันจริงจังแล้วนะ
แพ้
อ้าว
พ่อดอม
เอาเพลงอ่ะเอาไหนอ่ะ
หาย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 หมูแดง
อันนี้จะแบบสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันเลยนะครับ
อ่ะ
ไป
อ๋อเข้า YouTube สิเข้า
เดี๋ยวก็
YouTube สิ
ไม่
ยายแลม
เพลงตอนเช้า
เดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยวค่อยไปเล่น เอาให้หมดค่ะ อันนี้มันหายนิดเดียวเอง
เอาใหม่ดีกว่า
โอเคเอาไป
อีกรอบหนึ่งเอาใหม่เอาจริงๆเลยนะเพราะนี่ถ่ายอยู่นะ
เอานี่จริงๆแล้วเหรอ
ถ่ายเอาจริงเลยเพราะได้อยู่แล้วนี่
โจร
อ้าวไปครับกด3 4ครับไปเลย
ก็
สัก
อันนี้มันของจริงนะเนี่ย
<laughs> ก็สามารถเล่นได้
เกตผิดน่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ถือว่า เราวันแรกที่เริ่มพร้อมกันแล้วเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันก็อรุ่มอร่วยกันไปถือว่าระดับหนึ่งแล้ว และพอสมบูรณ์แบบดีจริงเราจะนำมาฝากคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ให้ดูแบบเรียวๆเพียวๆดิบๆด้นสดกันประมาณนี้ สรรเสริญพระบารมีครับ ยืนถวายทำความเคารพด้วยนะถ้าเป็นของจริง
ยามใด สิแล้วโลกาหั่น โอ้ยไผล่ะสิมาซอยเนาะ มีแต่สิมาเบิ่งคักๆนี่แหละ โอ้ยแล้วโลดแล้วมาลองเบิ่งว่าซั่น ไปไปซั่นเอ้า เดี๋ยวสิว่าจอดว่าแว่แล้วสิบ่ซอยบ่หยังเนาะซอยเพิ่นจังมัดเนาะ โอ้ยมัดมันหลายโพดเว้ยบ่เอาดอกเว้ยมัดเลย ทุกคนครับเดี๋ยวผมสิปิดคลิปกับโลกาเด้อทุกคนครับ จุดสุมโพนงามบ่ บ้านกระทิงใหญ่ เอ้าเขาบ่ได้ว่าบ้านกระทิงใหญ่บ่ อ๋อบ้านกลาง
มีสะดุดตรงปลายๆเพลงนะครับตรงที่เพลงจะจบกันนิดๆหน่อยๆนะครับถือว่าเป็นวันแรกก็ทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นตบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ
งามละเพิ่นว่างามละ
เยี่ยมครับเพราะว่าแล้วเรา
มาเร็ว มาเร็ว
ออกมาแล้วเขาจะอีกรอบหนึ่งครับอ้าวตามกัน
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
เอาค่ะเอาไปเลยค่ะดีค่ะ
โอ้เฮือนนี่แม่โอ้ บ่โอ้ไก่เองไปซื้อมะเขือ มากโอ้ยขาดบ่ได้มากถือว่าเป็นสมุนไพรของดีเด้ ยังบ่ได้เคี่ยวสินอนบ่หลับ <laughs> กินข้าวแล้วก็ต้องได้เคี่ยวก่อนสินอนก็ต้องได้เคี่ยว <laughs> เฮ็ดจั่งซี้ เอ้ย นี่ก็งามแล้วล่ะเออ เอองามบ่ล่ะห่วยงามตัวเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะ <laughs> หัว ไปเว้านัวหัวม่วนกันไปครับทุกคนครับนี่แหละครับสีสันบรรยากาศการเดินทางไปขอบมกขอบใจหลายๆพ่อแม่เอ๋ยเออ เออ โอ้ยเบิ่ง นี่แหละครับสันหลังของชาติครับบ่ว่าลาวว่าไทยเพิ่นเป็นแนวนี้เฮ้ยกล้านี่บ่แม่นซักเอาบ่นี่แม่นบ่ เอาเขาคือบ่ว่า
เยี่ยมครับแม่นมากขึ้นแล้ว
เป็นหยัง
ถือว่าโอเคนะ
แม่นบ่ซักมันใหญ่ไวบ่คือว่าซัก
จะจบเพลงนะครับท่อนสุดท้ายที่ว่ามีปัญหา
โอ้ซักทิ้ง
ก็เดี๋ยวดูว่า
กันไปเล่
เด็กๆเขาจะทำได้ดีขึ้นนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า
เดือน 4เดือน5ปีสงกรานต์แล้ว
โอ้โหไปได้สวยเลยครับ
เออปีใหม่แล้วบ่เนาะ
สุดยอดครับไปได้ดีครับ
เย้
ยอดจริงๆครับ
บ่ทันบอก
ไปซะงั้นเลยครับสรรเสริญเสร็จมาเพลงจิงกระเบลโอ้ยไม่ใช่เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรไม่รู้
ไม่รู้
ประมาณนะครับความสุขของเด็กๆนะครับ มาเพราะว่าบอกเพิ่มเสียงเอ้ยไม่ได้สิว่าเราพิ เอาละครับสำหรับการเรียนในวันนี้เป็นไงบ้างครับเด็ก
ยาก
ๆมีแสงย้อน
สนุก
ยากแล้วก็สนุก
ลักษณะมีการย้อนแสงแสงอาจจะ ไม่เสถียรกับการถ่ายทำของเรามากนักเท่าไหร่นะครับเพราะสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอขอบคุณ น้องๆทั้งสองคน กีฟเกตที่เชื่อคุณตาตะนะครับ
เมื่อกี้ฉันจับอย่างนี้แล้วฉันก็จับฉันก็ปล่อยแล้วมันก็อยู่
เพราะฉะนั้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการสร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆที่เราจะทำกัน คลิปนี้ วันนี้ ขอ ลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ับยกมือสวัสดีค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะสวยๆค่ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะทำอะไรให้ชม
เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตาม
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
คุณ Taaya Rerun ค่ะ
ในช่อง Taaya Rerun
ลา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย